สวัสดีครับ พระสมเด็จที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับ เป็นพระที่สวยงาม เก่า พิมพ์ทรงคมชัดลึกนะครับ สังเกตดูที่ปลายเท้าขององค์พระนะครับ จะเห็นได้ชัดเจนนะครับ เนื้อพระจะแกร่ง ขาวงาช้าง เนื้อเป็นกระเบื้องหินอ่อนไปแล้วนะครับ เส้นซุ้มก็จะมีการหดตัวม้วนเข้าไปข้างใน และก็จะมีรอยปิ ขวางเส้นซุ้มเอาไว้นะครับ บ่งบอกถึงอายุ ธรรมชาติ พระองค์นี้ ลงลักมาแล้วนะครับ ให้สังเกตดูคราบดำๆสีน้ำตาลนะครับ เป็นคราบลักเก่านะครับ ด้วยการเวลาผ่านมา100 กว่าปีนะครับ ลักได้หลุดล่อนออกไป จะเห็นว่า เนื้อของพระสมเด็จ ได้งอกขึ้นมาทดแทน ลักที่หลุดล่อนออกไปนะครับ เนื้อพระจะซ่อมแซมตัวเองนะครับ ดูภาพรวมแล้วเป็นพระที่เข้มขลัง ศักดิ์สิทธิ์ ดูมีพุทธคุณสูงนะครับ สวยงาม มาดูด้านข้างครับ เห็นของการตัดขอบไหมครับ สวยงามเป็นธรรมชาติ รอยปี บ่งบอกถึงธรรมชาติอายุ การเวลาเท่านั้นนะครับ ที่จะได้ขนาดนี้ เห็นไหมครับ เนื้อองค์พระจะงอกออกมานะครับ เป็นจุดๆนะครับ บ่งบอกถึงอายุ ต้องใช้เวลาอันยาวนาน100 กว่าปีนะครับ ถึงจะได้แบบนี้ ดูครับ เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นกล้องขยายสูงให้ดูนะครับ ว่าเนื้อพระจะสวยขนาดไหน จะเห็นว่ามีเม็ดทองคำนะครับ มีผงทองคำ เห็นไหมครับ แล้วก็จะมี เหล็กไหลเงินยวง โรเดียมนะครับ และก็มวลสารมากมาย อยู่ในองค์พระนะครับ ซึ่งกล้อง 10x ไม่สามารถจะมองเห็นรายละเอียดได้ขนาดนี้นะครับ ต้องใช้กล้องขยายสูง ถึงจะเห็นได้ชัดแบบนี้นะครับ มวลสาร มีหลายสีนะครับ เห็นไหมครับ เนื้อขาวงาช้างเป็นหินอ่อนไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาชมอีกองค์นะครับ องค์นี้ก็สวยไม่แพ้กันนะครับ นี่คือเม็ดผงพุทธคุณนะครับ ที่เกิดการยุบตัว หดเข้านะครับ เป็นการแยกตัว ของมวลสาร ผงพุทธคุณต่างๆนี่คืออายุ การเวลาเท่านั้นนะครับที่จะทำได้ เห็นผงทองคำไหมครับ ผงตะไบทอง แร่เหล็กไหลเงินยวง นี่หินสีนะครับ เป็นผงสีหินสีพุทธคุณนะครับ พระสามองค์นี้ เป็นพระที่สวยงาม เป็นพิมพ์ใหญ่เหมือนกันนะครับ องค์พระแต่ละองค์ จะสวยเด่นสง่างามนะครับ ถ้าหากว่าพระสามองค์นี้ ถ้าได้เข้าไปอยู่ในตลับทองคำตลับเงิน ท่านว่าจะสวยขนาดไหนครับ หากว่าท่านใด อยากมีไว้ครอบครองบูชาพุทธคุณสูง ปกปักรักษา คุ้มครองป้องกันตัว ก็ทักมาได้นะครับ ท่านใดสนใจก็แคปหน้าจอเอาไว้นะครับ ผมจะแพมภาพไปทีละองค์นะครับ ท่านใดสนใจ ก็แอดไลน์มาได้ที่เบอร์ 084-771-7733 ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ